ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมยัง
นี่
อ้าวเอานะ มาครับ ถ้าใครอยากได้นะ หลายคนถามเข้ามาว่า เออ แผ่นเสียงก็จะเล่นแหละ แต่ว่าอยากได้นะครับ ผมก็เปิดราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เอ้ย สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ราคานี้นะครับ สวยนะ ผมบอกเลยว่าโคตรสวยดูดูตาไม้ นี่ประมาณนี้นะ ผมจะคัดลายไม้แดงๆทำให้นะ นี่รางอุโมงค์สวยๆนะครับ นี่พร้อมใช้แบบนี้เลย แล้วก็แถมตัวนี้ด้วย เฉพาะคนที่ชอบไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ ราคานี้จะบอกว่าแพง เออ มันมันก็แพงจริงแหละ แต่ก็ดูดิ แค่ ruler ผมใส่ให้นะ สีม่วงตัวเนี้ยสองร้อยเก้าสิบแล้ว เอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบเออ
สามสามเก้าศูนย์
ไปเช็คราคาดูในแอปนะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกท่านผู้ชมนะ ก็อยากขายแหละ เออ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากซื้อก็รอเล่นแผ่นเสียงแล้วกันนะ กดไลค์กดแชร์ไปด้วย แต่ถ้าใครอยากได้สเปคนี้แบบนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาท รวมส่งนะ ผมจัดให้เลยนะสวยๆนะ เดี๋ยวมาลองยิงไกลๆให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมยัง
นี่
อ้าวเอานะ
โอ้โห
เป็นไง
โคตรแรงทะลุโคตรไกล
โคตรแม่น ก็ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ อืม
หมุนดู
ก็สวยนะ ดูดิ สวยไหม ถือว่าสวยนะ
สวยมาก
ทะลุไปก็บักไกลเลย
โอ้โห
นี่ ก็ขอนะ ราคานี้นะสองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ ถ้าบอกว่าแพงก็ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมใส่ตัวพรีเมียมเข้าไปนะขอบคุณมากครับผม อยากได้สั่งเข้ามานะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ